สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมผมมีสิ่งนี้มานำเสนอนั่นก็คือกล่องใสนะครับผมเป็นกล่องใสอคริลิกนะครับผมสำหรับเก็บ Art Toy หรือของเล่นของคุณนะครับผมให้อยู่เป็นระเบียบนะครับ แล้วก็ฝุ่นไม่จับแน่นอนครับ ซึ่งก็จะมีให้เลือกหลายขนาดเลยนะครับผมอย่างตัวนี้นะครับผมก็จะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ เซนนะครับผมกว้าง สามสิบ เซนแล้วก็ลึก สิบแปด เซนครับซึ่งก็จะเก็บ Art Toy ของเรานะครับ ขนาดตัวประมาณเท่านี้ได้ประมาณ สิบสอง สิบสาม ตัวนะครับเนี่ยมี secret ด้วยตัวหนึ่งก็จะเป็น สิบสาม ตัวก็ใส่ได้กำลังพอดีเลยนะครับกำลังสวยเลยไม่แน่นจนเกินไป ตัวนี้นะครับผมจะมีฝาเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะนี่ครับผมเปิดปิดได้ ให้เราจัดการ Art Toy ของเราได้ง่ายดายนะครับผมแล้วก็เวลาปิดก็ปิดเข้ามานะครับ จะมีแม่เหล็กดูดอยู่ตรงนี้นี่ครับสองมุมตรงนี้ จะมีแม่เหล็กนะครับผมตรงนี้กับตรงนี้นะครับผมจะดูดฝาปิดของเราไว้ ส่วนข้างในนะครับผมข้างในก็จะมีชั้นสองชั้นนะ อันนี้ถอดออกได้นะครับผมเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ถอดออกได้ ครับผม ถ้า Art Toy ของเราตัวใหญ่เราก็ถอดออกมาได้ครับผม และกล่องนี้นะครับผมก็สามารถวางซ้อนกันได้นะครับผมอย่างนี้ วางซ้อนเนี่ยมันจะมีตัวล็อกนะเลื่อนไม่หลุดนะครับผม ไม่หล่นแน่นอน ใครสนใจกล่องเก็บ Art Toy แบบนี้นะครับผมใสๆใส่สวยๆแบบนี้นะครับผมก็กดสั่งได้เลยที่ลิงก์ตรงนี้นะครับผมลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะครับผม